ปรุงที่เราชั่งตวงวัดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันแต่ว่าอย่าให้น้ำตาลเหนียวนะ เพราะถ้าเหนียวอ่ะเอาไปผัดคอนเฟกแล้วมันจะเหนียวหนึบหนับติดกันเป็นก้อนๆ เราอยากให้เขาเป็นร่วนๆแผ่นๆสวยๆนะคะ เทคอนเฟกหนึ่งห่อใหญ่ใส่กะละมังใส่ถั่วอบแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากทำครึ่งสูตรก็ได้นะ แล้วก็เอาน้ำซอสเนี่ยมาราดแบบนี้แล้วคลุกเข้ากันทำแบบนี้สี่รอบนะคะ อย่าเพิ่งเทน้ำซอสหมด ราดน้ำซอสแล้วก็คลุกแล้วก็เททำแล้วก็มาราดน้ำซอสแล้วก็คลุกแบบนี้สี่รอบ แล้วก็มาซอยผักชีสดอีกทีนึงนะผักชีสดที่ซอยเนี่ยเอาไว้โรยหน้า เวลาที่เข้าไปอบเนี่ยจะหอมมากๆเลย แล้วบอกว่ารสคาราเมลคอนเฟกกรอบกรอบเค็มเนี้ยอร่อยอร่อยมากๆเลยนะ ใครไม่เคยลองต้องอยากให้ลองจริง ลองทำตามกันดูได้นะคะ วิธีการอบนี่ก็ใส่เอากระดาษไขกระดาษเอามาลองอบแบบนี้นะคะ การอบเนี่ยก็ใช้เวลาถ้าเป็นตู้แบบนี้ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ใช้ความร้อน เก้าสิบ องศา แต่ว่าถ้าเป็นตู้อบเค้กใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อบแค่ สิบห้า นาทีกับอบสองรอบก็ได้แล้ว